สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำขิงดองสามรสหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดนิดนึงอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ ใช้เวลาดองแค่สองวันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำมารับประทานได้เลยนะคะ พร้อมเคล็ดลับในการทำทำยังไงให้ขิงดองของเราเป็นสีชมพูสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำดองค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งถ้วยตวง ตามด้วยน้ำสะอาดหนึ่งถ้วยตวง น้ำส้มสายชูหนึ่งถ้วยตวง เกลือป่นสองช้อนชากับอีกครึ่งช้อนชา ต่อไปเราก็จะจุดแก๊สขึ้นมานะคะ ใช้ไฟกลางในการเคี่ยวค่ะ คนให้น้ำตาลละลายดีนะคะ พอน้ำตาลของเราเริ่มละลายดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจนกว่าหม้อจะเดือด พอหม้อของเราเดือดได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สยกออกพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของขิงอ่อนนะคะ นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาปอกเปลือกนะคะ ส่วนวิธีการปอกเปลือกเราก็จะปอกกันแบบง่ายๆเลยค่ะ โดยการใช้ช้อนแกงเนี่ยค่ะนำมาขูดค่ะ ก็จะขูดแบบง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ขูดแบบนี้ค่ะ ขูดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ พอขูดเสร็จแล้วเราก็จะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับขิงของเราก็ล้างสะอาดดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเตรียมน้ำสะอาดมาหนึ่งกระมัง จากนั้นใส่เกลือป่นลงไปสามช้อนชาพูนๆ คนให้เกลือละลายดีค่ะ จากนั้นก็จะบีบมะนาวลงไปหนึ่งซีกค่ะ น้ำส่วนนี้เราจะเตรียมไว้สำหรับแช่ขิงนะคะ ต่อไปเราก็จะนำขิงมาสไลด์เป็นชิ้นบางๆนะคะ หรือทำได้ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ นี่ค่ะ สไลด์เป็นชิ้นบางๆ จากนั้นก็นำไปแช่ไว้ในน้ำเกลือนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จค่ะ หลังจากที่เราสไลด์ขิงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแช่ขิงในน้ำเกลือเป็นเวลา สามสิบ นาที ใครไม่ชอบเผ็ดแช่หนึ่งชั่วโมงขึ้นไปค่ะ ค่ะสำหรับขิงของเราก็แช่ในน้ำเกลือครบเวลา สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ใครไม่ชอบเผ็ดต้องแช่ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำแบบนี้ค่ะ พอสะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่โหล วันนี้ใช้เป็นโหลแก้วค่ะ ใส่ลงไปให้เต็มเลยนะคะ พอเราใส่ขิงลงไปหมดแล้วนะคะ เคล็ดลับทำให้ขิงของเราสีสวยนะคะ ก็จะบีบมะนาวลงไปสองซีกค่ะ น้ำมะนาวกับขิงนะคะ เขาก็จะทำปฏิกิริยากัน ทำให้ขิงของเราเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูสวยๆนะคะ ใส่ลงไปสองซีกค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำดองที่เราทำไว้ก่อนหน้านั้นนะคะ น้ำดองทำเสร็จเราต้องพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ จากนั้นก็เทใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ให้ท่วมขิงเลยค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาให้สนิทวางไว้อุณหภูมิห้องปกติไม่ต้องแช่เย็นนะคะ เป็นเวลา สองวันสองคืน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะสำหรับขิงดองสามรสของเราก็ดองครบเวลา สองวันสองคืนแล้วนะคะ สีก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ได้ที่แบบนี้เพื่อนๆสามารถนำมารับประทานได้เลยค่ะ ก็จะมีรสชาติหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดนิดนึง อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ ส่วนวิธีเก็บรักษานะคะ หลังจากที่เราเปิดกระปุกให้อากาศเข้าแล้วค่ะ เราก็จะนำไปแช่เย็นไว้นะคะ สามารถเก็บไว้ได้นานจนกว่าเราจะทานหมดเลยนะคะ ก็เป็นวิธีการทำง่ายๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองเลยว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ